สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะผมนะครับ คลิปนี้นะครับ ว่างนะครับวันนี้ลอง เอารถมา ติดผานนะครับของ เสียเตยมาลองบ้างนะครับ เป็น อ่า ผานหกใบยี่สิบหกนะครับของเสียเตยเพิ่นนะครับ ลองใส่เบิ่งว่าใส่ได้บ่นะครับ ผมลองไถเบิ่งนะครับสองสามข้องนะครับถือว่า อ่าไปได้นะพี่น้องนะครับไปได้ครับได้ไปได้นะครับ บ่เกินกำลังรถนะครับ สำหรับผานของเพิ่นนะครับผมเลยมื้อนี้ว่างนะครับถือโอกาสก็เลย มา เอารถมาลองเบิ่งนะครับผานเพิ่นนะครับ เพื่ออยากได้ เดี๋ยวเพิ่นลองเบิ่งนะครับเพื่ออยากได้นะครับเพื่ออยากเปลี่ยน เป็นโค้งไงเก่านะครับ ไถเกียร์ให้หนึ่งนะครับ นี่เราเพียงประมาณรอบพันสามพันสี่นะพี่น้องนะครับ ไป ชิวๆนะครับ เขาเล็กนะครับเบิ่งพี่น้องนะครับ ฟังเสียงรถเลยนะครับ ถือว่า ไถดีนะครับบ่หนักนะครับผมนึกว่าสิหนักนะครับ ถือว่าเป็นผานที่ เหมาะนะครับรุ่นนี้คือใช้ได้เลยนะครับ เสียเตยมันขับให้นะครับ ผมถ่ายคลิปนะครับ นะครับ ไปนิ่มๆพี่น้องนะครับ สาดีดีนะครับเข้าดีสาดีนะครับ นะครับ ผ่านหกใบยี่สิบหกนะครับ เขาวันผ่านสามพี่น้องนะครับ นี่จะเป็นดิน ดินทรายเม็ดใหญ่นะครับ ฟังเสียงรถนะพี่น้องนะครับ นี่รอบเครื่องพันสามนะครับ ที่ผมไถก็ประมาณนี้นะว่าหันนะรอบเครื่องพันสามพันสี่นะครับ ถ้าไถประมาณนี้จะพอถึง รอบเครื่องพันหานะพอถึงนะพี่น้องนะครับ พันหาจะเร็วกว่านี้นะครับ นี่คือร่องอยู่หน้าเสียเตยเพิ่นเลยนะครับ เงินโดนนะครับได้มาเล่นน้ำเพิ่นนะครับ เลย เอารถมาล่องผ่านเพิ่นล่องเบิ่งนะครับ ไปนิ่มๆนะพี่น้องนะครับ ทีสามจุดห้าศูนย์นะครับตัวเดิมนะครับนี่นะครับสิบเก้าแรงม้านะครับ บ่อยเลี่ยงผ่านนะครับพี่น้องนะครับ วางผานมิดนะครับ บ่เป๋นะครับรถบ่เป๋ตรงเลยครับ สุดๆนะครับพี่น้องนะครับ ที่ไถกบดีนะครับ แน่นอนของเพิ่นนะครับบ่ต่างจากผานซีมที่นะครับ เป็นของ คนคิดนะครับ บ้านโป่งนะครับ หรือไข่แห่งดีนะครับ ไปนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวไทยเบิ่งยักรอบนะครับ ข้านนาดังพงเป้งพงเป้งนะครับ รวมอีกแล้วนะพี่น้องนะครับ ปีละเทือนะครับห้องแหวนนะครับ มองบูธข้างหน้านี่นะครับ บูธสลักข้างหน้านะครับ สาดีนะครับเขาดีสาดีนะครับ แน่นอนของเพิ่นนี่ดีนะครับ สำหรับพัน อ่าใครยังดีนะครับ ถ้าเหยียบรถรอบที่พันห้าพันหกนี่ อ่า รถจะเลียนมันก็ดีนะครับอันนี้เป็นแต่รอบพันสามพันสี่นี่รถจะใช้รอบต่ำเล็กน้อยนะครับพี่น้องนะครับ ฟังเสียงนะครับพี่น้อง ถ้าเขาลึกๆแน่น้อยนะครับถ้าเหยียบรอบมาหอนนี่ก็อยากเครื่องอยาก โหลดนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ไปได้นะครับ คลิปนี้นะครับผมไปสำนีก่อนนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ